กระเทียมเถาออกดอกบานสะพรั่งเสน่ห์ของกระเทียมเถาคือกลีบดอกบอบบางมากระยะเวลาบานสั้นมากๆและนานๆออกทีอาจปีละครั้งและต้องเป็นช่วงหน้าหนาวเท่านั้นที่ออกดอกนานหน่อย กระเทียมเถาประโยชน์ดีๆและสรรพคุณเด่นๆรวมไปถึงข้อมูลวิจัยนำมาฝากไว้ให้ได้รับรู้แล้วก็แบ่งปันนะคะข้อมูลดีๆผ่าน LifeStyleBy ตุ๊กสวัสดีและต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ LifeStyleBy ตุ๊กค่ะคลิปนี้จะพามาทำความรู้จักนะคะกับกระเทียมเถาหลายๆท่านอาจไม่รู้จักนะคะว่านี่คือต้นอะไรนะดอกสวยดีค่ะตามสุมทุมพุ่มไม้เอาไม่ใช่ตามหน้าบ้านนะคะตามริมรั้วหน้าบ้านหลายๆท่านปลูกนะคะจริงๆแล้วกระเทียมเถามีถิ่นกำเนิดเนี่ยค่ะมาจากไหนบ้างนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเขามีถิ่นกำเนิดมาจากไหนแล้วก็เนี่ยเป็นพันไม้ที่มีถิ่นกำเนิดเดิมนะคะในทางตอนเหนือของทวีปอเมริกาใต้เช่นบราซิลซูรินามโบลิเวียโคลัมเบียเปรูไปจนถึงอเมริกากลางเช่นเม็กซิโกคอสตาริกาปานาและนิการากัวเป็นต้นนะคะต่อมาจึงได้แพร่กระจายพันธุ์ไปยังเขตร้อนต่างๆทั่วโลกสำหรับในประเทศไทยก็สามารถพบกระเทียมเถาได้ทั่วทุกภาคของประเทศนะคะต้นนี้อยู่หน้าบ้านนะคะก็ปลูกมาสักประมาณนะคะหลายสิบปีแล้วด้วยนะคะประโยชน์นะคะแล้วก็สรรพคุณของกระเทียมเถานะคะก็ใช้บรรเทาอาการปวดข้อนะคะแก้หวัดแก้เจ็บคอรักษาโรคตามข้อใช้เป็นยาลดไข้นะคะรวมไปถึงไข้มาลาเรียขับพยาธิแก้ปวดแก้อักเสบเนี่ยเป็นยาชาแล้วก็ขับลมด้วยนะคะกระเทียมเถาถูกนำมาใช้ประโยชน์ในด้านการปลูกเป็นไม้ประดับนะคะทั้งในรูปแบบไม้ถางหรือไม้เลื้อยตามซุ้มประตูหรือบริเวณรั้วบ้านเนื่องจากมีช่อดอกเป็นพวงและมีสีสันที่สวยงามสะดุดตาส่วนยอดและใบอ่อนของกระเทียมเถานั้นยังสามารถนำมารับประทานเป็นผักจิ้มน้ำพริกได้อีกทั้งในปัจจุบันยังมีการนำใบของกระเทียมเถามาสกัดเอากลิ่นนะคะที่เหมือนกระเทียมมาใช้เป็นสารแต่งกลิ่นในอาหารอีกด้วยนี่นะคะใบเขาก็จะเป็นแข็งๆหน่อยค่ะเป็นแข็งๆหยาบๆนะคะถ้าจับมาขยี้ขยี้แล้วเขาจะมีกลิ่นฉุนมากฉุนยิ่งกว่ากลิ่นเขาฉุนยิ่งกว่ากระเทียมอีกนะคะทุกคนรูปแบบแล้วก็เนี่ยขนาดรวมไปถึงวิธีนะคะในเรื่องของการใช้ อ่าเป็นยาต่างๆนานานะคะ ถ้าอยากจะใช้แก้หวัดแก้เก็บชอคอยแก้แก้เก็บคอนะคะ ถ้าอยากจะใช้เป็นยาแก้หวัดแก้เก็บคอบรรเทาอาการปวดนะคะแก้ไขข้ออักเสบแก้ปวดตามข้อเนี่ย ก็ใช้รากกระเทียมเถาแล้วก็ใบมาต้มกับน้ำได้นะคะ ใช้เป็นยาขับพยาธิได้นะคะทั้งห้าส่วนเลยนะคะราก เถาใบดอกฝักของกระเทียมเถานะคะมาต้มกับน้ำดูน้ำดื่มเช่นกันนะคะส่วนลดไข้แก้หวัดนะคะเจ็บคอก็ใช้รากแล้วก็ใบกระเทียมเถานะคะมาต้มกับน้ำดื่ม เช่นกันนะคะนี่ดอกเขาสวยมากนะเราก็จอบเขาอยู่นะว่าเขาจะออกดอกตอนไหนนะคะเขาก็เพิ่งออกดอกให้โชยชมนะคะให้เชยชมนี่แหละนะคะในช่วงปลายๆธันวานี่แหละนะคะจากที่เหลือก็จะ ไม่เหลืออะไรแล้วนะคะนี่ก็ไปตัดแต่งกิ่งนะคะให้เขาแตกยอดในช่วงหน้าฝนนะเสร็จแล้วเขาก็ดูแลตัวเองนะคะก็ออกดอกมาบานสะพรั่งแบบนี้แหละนะคะส่วนการขยายพันธุ์ของกระเทียมเถานะคะ กระเทียมเถาสามารถขยายพันธุ์ได้โดยเพาะเมล็ดหรือปักชำนะคะแล้วก็การตอนกิ่งแต่วิธีที่เป็นที่นิยมก็คือการเพาะเมล็ดนะคะส่วนการตอนกิ่งหากจะให้ติดดีก็จะต้องใช้ฮอร์โมนช่วย และการปักชำกิ่งที่ใช้ต้องเป็นกิ่งที่ไม่อ่อนนะคะหรือแก่จนเกินไปต้องเด็ดใบทิ้งให้หมดนะคะก่อนนำไปปักชำในที่ล่มลำไรนะคะทั้งนี้กระเทียมเถาสามารถเจริญเติบโตได้ดีในสภาพแล้งและที่มีแสงแดดจัดนะคะนี่ปลูกไว้หน้าบ้านเลยนะคะไม่ต้องรดน้ำอะไรมากมายนะคะแต่การปลูกต้องมีการทำคานหรือที่ยึดเกาะให้กับเขาด้วยนะคะเนื่องจากเป็นไม้ธรรมชาติของกระเทียมเถาจะไม่เลื้อยขึ้นต้นไม้อื่น จึงมีความจำเป็นนะคะที่จะต้องผูก ที่จะต้องช่วยผูกหรือว่า ผูกนำช่วงแรกของการปลูกนะคะเมื่อเลื้อยได้ตามปกติจึงนำเชือกที่ผูกไว้ออกนะคะเราก็จะปลูกไว้นะคะเขาไม่ไป หาอาศัยนะคะต้นไม้อื่นแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นค่ะเราต้องหาไม้นะคะมาค้ำยันเขาไว้เพื่อที่จะให้เขาเป็นพุ่มนะคะ พอเขาแตกยอดออกมานะเราก็ไป เอายอดของเขานี่แหละนะคะดัดแปลงไปค่ะอย่าให้เขาไปเป็นสุมพุมต้นไม้ตรงไหนนะคะก็จัดก็แต่งเขาไปนะคะพอเขาได้ที่แล้วเราก็ไปเอา เชือกที่ผูกเขาออกนะคะเขาก็จะเจริญเติบโตได้ดีเลยทีเดียวนะคะนี่คือ กระเทียมเถานะคะส่วนการศึกษาเนี่ยทางทางทางเภสัชวิทยาศาสตร์ของกระเทียมเถานะคะก็มีรายงานการศึกษานะคะทางเภสัชวิทยาศาสตร์ของ วิทยา ทางเภสัชวิทยาของสารสกัดจากใบและลำต้นและรากของกระเทียมเถาระบุว่ามีฤทธิ์ทางเภสัชวิทยาดังนี้นะคะก็จะมีฤทธิ์ต้านเชื้อแบคทีเรียต้านไวรัสต้านอนุมูลอิสระนะคะลดคอเลสเตอรอลในเลือดนะคะส่วนสารจากดอกรากแล้วก็ลำต้นก็จะมีฤทธิ์ต้านการอักเสบนะคะต้านมาลาเรียต้านการแพ้ต้านการอักเสบต้านแบคทีเรียต้านอนุมูลอิสระแล้วก็ต้านมะเร็งด้วยนะคะทุกคน ส่วนข้อมูลนะคะในเรื่องของข้อแนะนำแล้วก็ควรระวังจริงๆนะคะก็คือสำหรับนะคะผู้ที่จะนำเถากระเทียมเถานะคะไปใช้เป็นสมุนไพรนะคะก็ควรที่จะระมัดระวังในการใช้เช่นเดียวกันกับการใช้สมุนไพรชนิดอื่นๆนะคะโดยใช้ในขนาดหรือว่าปริมาณที่เหมาะสมนะคะที่ระบุไว้นะคะในตำรับ ยาตำราต่างๆนะคะไม่ชวนไม่ควรที่จะใช้ในขนาดที่นะมากจนเกินไปหรือใช้ต่อเนื่องเป็นระยะเวลานานๆนะคะเพราะอาจส่งผลกระทบต่อสุขภาพได้ในระยะยาวสำหรับเด็กและสตรีมีครรภ์ไม่ควรใช้กระเทียมเถาเป็นสมุนไพรเนื่องจากยังไม่มีข้อมูลเรื่องความปลอดภัยรับรองนะคะเพราะฉะนั้นสมุนไพรนะคะในทุกๆอย่างหรือว่าทุกๆชนิดนะคะเขามีทั้ง สรรพคุณนะคะแล้วก็ มีทั้งโทษเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นถ้าจะใช้นะคะสมุนไพรไทยนะคะต่างๆนานาก็ควรที่จะกินไปแล้วก็นะคะหยุดกินไปแล้วก็หยุดนะคะขอบคุณที่เข้ามารับชมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ